เฮ้ยพอเหอะมึงเสียเวลาว่ะ
เออ พอก็ได้ ขยะแขยง
เขาไม่ทำแล้วได้ไหม
เฮ้ย มึงลืมไปแล้วเหรอ ว่ากูทำอะไรกับชีวิตมึงได้บ้าง ถ้ามึงอยากเสียอนาคต ก็ลองดูสิ ทำให้หน่อยดิ เห็นแกตอบครูเขาได้อะ
เกรดแกตกลงเยอะเลยนะอีฟ ไม่ค่อยได้ส่งงานเหรอ ทำไมเหลวไหลแบบนี้
จีน่า มีใครอยู่ข้างล่างไหม จีน่า
อีฟทำอะไรอ่ะ
ปล่อยเราไปเถอะ
เราเข้าใจ สิ่งที่แกเจอมันคงมากเกินไปสำหรับเด็กคนหนึ่งจริงๆอ่ะ แต่แกรู้อะไรไหม บนโลกใบนี้ยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะแยะเลยนะ เรายังอยากพาแกไปกินขนมอร่อยๆ นี่มันให้แกทำการบ้านเหรอ พาไปเที่ยวที่สวยๆ ไปที่ที่เราเคยสัญญากันไง ถ้าเกิดว่าวันไหนไม่ไหวแล้วอะร้องไห้ใส่เรา กอดเราได้เลยนะ เรายังอยู่ตรงนี้เสมอ
ขอบคุณนะแคร์